ลองมาเช็คผลงานหน่อยสิคะ โอ้โห นะ เนี่ย หอยมันก็ สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel นะคะ พากินพาเที่ยว วันนี้ก็พาเข้าครัว เห็นข้างหน้าไหมคะ วันนี้เป็นเมนูที่คนต่างชาติอาจจะไม่ค่อยรู้ แต่คนเกาหลีเนี่ยนะคะเขาเขาเรียกว่ากินในวิถีชีวิตประจำวันนะนะ บางคนก็ก็ชอบนะคะ วันนี้เป็นถือว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ วันนี้เราจะทำ ข้าวหมก หอยนางรมอ่ะ นะคะ นี่เป็นหอยนางรมนะคะ นี่ก็คือเป็นวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็จะมี ทาชิมะ ทาชิมะก็คือสาหร่ายทะเลชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็หัวไชเท้า แล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมสดด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะใช้กับปริมาณข้าวประมาณสองถ้วย สองถ้วยตวงครึ่งนะคะ ก็สำหรับกินสี่คนนะ นะคะ ก็คือแช่ข้าวไว้ก่อนประมาณสิบห้านาทีนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปดูวิธีการล้างหอยกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ หอยก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะทำความสะอาดให้มันสะอาดจริงๆนะคะ แล้วก็ ใช้เกลือหนึ่งช้อนนะคะ ค่ะ ล้างคือเราอย่าไปขย้ำนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าสาวๆค่อยๆนะคะ เอาความคาวแล้วก็เมือกมันออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วทีนี้ก็หลังจากนั้นเราค่อยไปนั่งดูทีละตัวนะคะ ว่ามันมีเขาเรียกว่าไอ้เปลือกหอยติดมาด้วยหรือเปล่านะคะเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ พอล้างตัวมันใสเสร็จนะคะ เราก็ค่อยมาจับดูทีละชิ้นเลยค่ะ นะคะ ว่ามันมีเขาเรียกว่า ไอ้นี่มันหรือเปล่า เวลากินเข้าไปมันดังกรอบนี่มันจะเสียความรู้สึกเลย ว่ามีเปลือกติดหรือเปล่านะคะ เนี่ย เช็คดู เพราะเราทำกินเองอะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูวิธีการหมักหอยนะคะ คือหอยนางรมเนี่ยเราล้างมาสะอาด แล้วก็เช็คให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ กันที่มันจะกลับปกติเราก็จะต้องใส่เหล้าที่ดองกับขิงนะคะ แต่ทีนี้นะคะเหล้าที่ดองกับขิงอ่ะนะคะเล็กใช้ไปหมดแล้วแต่ว่าใช้เหล้าเนี่ยผสมอาหารเนี่ยแทนนะคะ หมักไว้ ใส่แค่ช้อนเดียวก็พอนะคะ เนี่ย เราก็หมักไว้ทิ้งไว้เลยค่ะนะหลังจากที่เราจะไปหุงข้าวเนี่ยเราค่อยเอาไปใส่นะ และหลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมนะส่วนที่ ผสมไป นะ หัวไชเท้านี่ก็ถ้าบางได้ก็ดีนะคะ เราก็มาดูเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมนี่ก็ขาอย่าทิ้งนะคะขาก็สามารถเอาไป ใส่กินนะทำเป็นอันนี้ได้เลยเหมือนกันค่ะ นะ ต่อมาก็จะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะเอาไปล้างทำความสะอาดหน่อยนะคะถึงว่ามันจะมาจากฟาร์มสะอาดก็ แต่ว่ามันก็มีฝุ่นนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ตัดตรงนี้นะคะเข้ามาอีกสักลึกสักนิดนึงนะคะ นะเราก็ ใช้วิธีการฉีกนะ ค่ะและแล้วเราก็จะมาถึงขั้นตอนการหุงข้าวนะคะ เราก็จะมาตวงข้าวนะ ว่ากี่ เขาเรียกว่ากี่ไอ้นี่ สองถ้วยตวงเราก็จะใส่น้ำเท่ากันนะคะ สามถ้วยตวง นะ ก็คือทั้งหมดสี่ถ้วยตวงนะคะเพราะงั้นเราก็จะใส่น้ำเท่ากัน นะคะ คือหม้อเนี่ยจริงๆนะในเกาหลีมันจะมีหม้ออีกชนิดหนึ่งที่หุงข้าวนี้โดยเฉพาะนะคะก็คือแต่ว่าเราไม่มีเราก็สามารถที่จะดัดแปลงนะคะก็ใส่น้ำนะ ไป สี่ถ้วยตวง เท่ากันกับข้าวนะคะ สอง สาม นะ สี่ เนี่ย ก็จะโดยประมาณนี้นะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่อันนี้ลงไปด้วยนะคะก็คือสาหร่ายทะเล ในภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าทาชิมะนะคะ แล้วเราก็จะใส่หัวไชเท้า นะลงไปหุงด้วย นะ เราก็จะหุงจนข้าวสุกนะ มาเช็คผลงานหน่อยสิคะ โอ้โห นะ ไม่แพ้หม้อไอ้นี่เลยค่ะ ข้าวแบบไอ้นี่มากนะคะ อันนี้เราหุงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย คนสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตักไอ้นี่แผ่นไอ้นี่ออกนะคะ อันนี้เราจะเอาออก มันจะทำให้ข้าวแบบน่ากินมากขึ้น นะ โอ้โห ไม่แพ้หม้อไอ้นี่เลยค่ะ หม้อที่หุงข้าวโดยตรงเลย นะ แล้วการที่เราใส่ ไอ้ทาชิมานะคะลงไปนี่ มันจะทำให้แบบ เขาเรียกอะไรอะ ทำให้ข้าวแบบนุ่มแล้วก็น่ากินมากขึ้นนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไอ้นี่ค่ะ ใส่ นะฮะ เห็ดหอมลงไป ขั้นตอนนี้คือเป็นการเขาเรียกว่าวอร์มข้าวนะ บ้านเราเขาเรียกอะไร อุ่นข้าวไหม อันนี้ใส่เห็ดหอมนะฮะ แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทอง นะ แล้วทีนี้เราก็ไอ้นี่ออกเสร็จนะคะ เราก็จะใส่นี่ลงไปนะคะ นั่นก็คือ นะ เห็ดนางรมนะคะ หลังจากนั้น นะ เราก็จะปิดฝาอีก ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็เอาไฟอ่อนมากที่สุด นะคะ นี่แหละเขาเรียกว่า ข้าวอบหอยนางรมค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการทำน้ำจิ้มนะคะ อย่างเช่นบ้านเราเนี่ยมีข้าวหมกไก่ เราก็จะทำน้ำจิ้มนะคะ ส่วนประกอบเนี่ยก็คือขาดไม่ได้ก็จะเป็นขิงใช่ไหมมันจะมีความเผ็ดความหอมนะคะ แต่เกาหลีเวลาทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มไอ้ ข้าวหมก หอยนางรมนี่นะคะ เขาจะมีต้นกระเทียม นะคะ ต้นกระเทียมที่เขานิยมเอามาทำกิมจิก็ได้ เอามาใส่แกงก็ได้ หรือจะเอามายำกินเป็นสลัดก็ได้ รสชาติมันจะเผ็ดหืนเหมือนต้นกระเทียม นะคะ อันนี้ไอ้ผักชนิดนี้ไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยมีหรือเปล่านะคะ แล้วทีนี้ก็จะมีพริกดิบ นะคะ เป็นแต่ว่าบ้านเรามีเด็กเนาะ เราก็จะใส่พริกดิบ ที่เผ็ดกับไม่เผ็ดผสมกันนะคะ แต่ทีนี้เราต้องมาทำความสะอาดจริงๆนะคะ อันไหนที่มันเพราะว่าพวกนี้มันมาจากดินเนาะ ก็เหมือนกับหัวหอม นะคะ ทำความสะอาดจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีนะ หั่นเลยนะคะ ใช้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ก็หั่นเลย หลังจากที่เราหั่นพริกแล้วก็ต้นกระเทียมสดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาดูนะคะคือขั้นตอนการปรุง อันดับแรกนะคะให้เราใส่กระเทียมสดลงไปเลยค่ะ นะแล้วก็ พริกป่น นะต่อมาก็จะเป็นซีอิ๊วขาว อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะ ใช้ห้าช้อนนะคะ แล้วแต่ว่าความมากความน้อยเนาะ แล้วทีนี้ก็จะมีซีอิ๊วขาวอีกสูตรหนึ่งที่เขานิยมมาทำซุป นะเขาก็จะใส่ด้วยเพราะว่าอันนี้มันจะรสไม่เข้มข้นแล้วมันก็จะค่อนข้างอร่อยใส่แค่สองนะ ต่อมานะเราก็จะใส่น้ำน้ำสะอาดนะ สองช้อนนะ แล้วก็ตามด้วย นะน้ำมันงา สองช้อนนะ ลองมาเช็คผลงานหน่อยสิคะโอ้โห นะ เนี่ย หอยมันก็จะสุก นะคะ แล้วก็ข้าวมันก็เขาเรียกว่าผมพอดีเลยนี่แหละ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสูตร นะคะเป็นสูตรชาววังเลยล่ะค่ะนะคะเป็นข้าวอบนะคะหรือว่าจะเป็นข้าวหมกนะคะแล้วก็หอยนางรมก็ได้บ้านเราก็จะมีข้าวอบไก่ข้าวโน่นข้าวนี่นะคะเนี่ยเป็นข้าวสมุนไพรนะ นะข้างล่างก็จะเป็นข้าวแบบเหมือนไอ้ข้าวไอ้ไม่หม้อบ้านเรานะคะหลังจากนั้นก็ทำเป็นเอาใส่น้ำซุปนะคะ นี่ค่ะพอสุกแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะเวลาเขาทานเนี่ยเขาก็จะใส่น้ำจิ้มนะคะ เข้าไปอยู่ด้านบนแล้วก็คลุกนะคะนะแล้วจะทดลองให้ดูนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ใส่น้ำจิ้ม นะแล้วก็คลุกเคล้า นะรสชาติหวานของหัวไชเท้านะคะแล้วก็เห็ดหอมแล้วก็เขาเรียกว่า อะไรนะหอยนะคะรสชาติมันจะกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากค่ะกินกับซุปเทนจังหรือว่าแกงกิมจิธรรมดาเนี่ยค่ะ อืมรสชาติอร่อยมากค่ะ นะนี่แหละเป็นสูตรนะคะเป็นข้าวเขาเรียกว่าอบ หอยนางรมนะคะก็เป็นอาหารที่เขาเรียกว่าคนไหนที่รักสุขภาพนะคะนี่ก็คือเป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็นฮันจองซิกแล้วก็เป็นอาหารสำหรับคนเกาหลีนะคะโอเคนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ